ค่ะ โอนะคะจากช่อง YouTube สุขกับการกินค่ะ วันนี้นะคะโอจะมาพูดถึงผลไม้มงคล ห้า อย่างนะคะ ที่นิยมเอามาไหว้กันในวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็โอจะบอกด้วยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีความหมายยังไง แล้วก็ผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีประโยชน์ยังไงด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดแรกนะคะ ที่นิยมเอามาไหว้กันในวันตรุษจีนนะคะ ก็คือส้มค่ะส้มเนี่ยมีความหมายถึงความสวัสดีมหามงคล และส้มยังเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและร่ำรวยเงินทองด้วยนะคะ ประโยชน์ของส้มก็อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็เป็นวิตามินซีที่ช่วยในระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราด้วย และผลไม้ตระกูลส้มนะคะ ก็ยังมีไทอามีน โฟเลต แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ทำหน้าที่ป้องกันดูแลเซลล์ต่างๆของร่างกายค่ะ ผลไม้ชนิดต่อไปนะคะก็คือองุ่นค่ะ องุ่นเนี่ยก็เป็นผลไม้ที่นิยมเอามาไหว้กันในวันตรุษจีนนะคะ และเราก็ควรจะเลือกองุ่นแดงนะคะ มากกว่าองุ่นเขียวหรือองุ่นดำนะคะ เพราะสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย แล้วนอกจากนั้นนะคะ องุ่นก็หมายถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เหมือนลักษณะพวงองุ่นที่มีผลชิดกันนั่นเองนะคะ ส่วนประโยชน์ขององุ่นนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ แล้วยังมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี หก แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยนะคะ แล้วองุ่นเนี่ยก็ยังทำหน้าที่นะคะ มีฤทธิ์เป็นยาระบายด้วยค่ะนะคะ องุ่นก็มีประโยชน์มากมายเลย และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังช่วยปรับสภาพกล้ามเนื้อในลำไส้และระบบย่อยอาหารให้ทำงานสัมพันธ์กันมากขึ้นด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่สามนะคะ ที่นิยมเอามาไหว้กันในวันตรุษจีน ก็คือแอปเปิลแดงค่ะ แอปเปิลแดงมีความหมายถึงสันติสุข เสรีภาพนะคะ การเป็นอยู่ที่สงบสุข ไม่มีโรคภัยใดๆมาเบียดเบียนนะคะ และแอปเปิลแดงนะคะ ก็เป็นแอปเปิลที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ก็ยังจะไปทำหน้าที่ขัดขวางการเติบโตของเซลล์มะเร็งในร่างกายด้วย ทำให้ความเสี่ยงของโรคมะเร็งลดลง แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของหัวใจด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ กินแอปเปิลแดงมากๆนะคะ ยังช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยค่ะ และยังช่วยดูแลป้องกันนะคะ ผิวพรรณไม่ให้เกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะ ไม้ชนิดที่สี่นะคะที่นิยมนำมาไหว้ในวันตรุษจีนก็คือสาลี่ค่ะ สาลี่ก็มีความหมายดีมากเลยนะคะ หมายถึงความมั่นคง การพบเจอโชคลาภและสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ประโยชน์ของสาลี่ก็คือเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ และเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นด้วยค่ะ เป็นผลไม้ฉ่ำน้ำมีฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วยังช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารและระบบขับถ่ายของเราได้ดีเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ สาลี่ยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะคะสำหรับผลไม้ชนิดที่ห้านะคะ ก็คือกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมนะคะ หมายถึงการกวักโชคลาภนะคะ และการมีลูกหลานสืบสกุลมีบริวารที่ดีนะคะ ดังเช่นกล้วยหอมนะคะ ที่มีหลายลูกนะคะ อยู่ในหวีเดียวกันนี่เองนะคะ แล้วก็ประโยชน์ดีๆของกล้วยหอมก็คือ มีแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย อย่างเช่นแร่ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทต่อระบบประสาท และการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ โดยโพแทสเซียมจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะคะ และยังช่วยลดการเกิดตะคริวด้วย นอกจากนี้นะคะ ในกล้วยหอมยังมีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนทำให้สมองหลั่งสารเมทาโลนินและเซโรโทนิน จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและหลับสบายได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ ได้ได้ฟังความหมายและก็ประโยชน์ของผลไม้มงคล ห้า ชนิดนะคะ ที่โอยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ ที่เรานิยมนำมาไหว้กันในวันตรุษจีนนะคะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วก็ตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยค่ะ สวัสดีค่ะ